สวัสดีครับวันนี้เราจะมาออกกำลังกายด้วยการ burn ครับลักษณะของการข้างเร่งข้างเหวี่ยง สวัสดีครับวันนี้เราจะมา burn กันนะครับเหมือนเดิมครับฝั่งด้านนี้คือ Beginner นะครับด้านนี้ Advanced นะครับว่าแล้วเริ่มกันเลยครับ พร้อมครับมาเริ่ม อ่าดีครับนะครับท่าแรกนะครับ Beginner ก็เหมือนกับแทบอยู่กับที่เลยนะครับก้าวเท้าเปลี่ยนวางนะครับระดับกลางขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอ่า Advanced นะครับโดดให้มากขึ้นก้าวให้กว้างขึ้นดีครับแขนขาไปด้านเดียวกันนะครับเหมือนเราไล่ส่งไปอ่าส่งแรงต่อเนื่องไปดีครับ ดี ขาที่รับน้ำหนักอยู่ย่อรับนิดนึงก็ได้ครับนั่นละดีแล้ว มา ไป ดีครับไล่ มา ใช่แล้วครับ ดีอ่า นั่นละ ดีครับ ใช่ มา อ้าว ดีอ้าวก้าววางลัก มือพัก วางพัก วางพักอ่าใช่แล้วมือผลักไปด้วยเท้าส่งไปด้วย ขอสี่รอบครับ สี่ สาม สอง หนึ่งเอาละครับท่าต่อไปครับ พร้อมนะครับเริ่มเลยครับมา ใช่ มานะครับของ beginner นะครับเคลื่อนที่น้อยๆจังหวะสุดท้ายแตะ ระดับกลาง เคลื่อนที่มากขึ้น นะครับ Advance ยกเข่าให้สูงขึ้นก้าวไขว้ก้าวยกนั่นละดีครับ มือนะครับปล่อยตามอิสระใช่ มา มา ดี ฮึบ มา Advance เข่าหน่อย beginner เท้าแตะ ดีครับมาฮึบ ใช่ มา เอาหน่อย อีกนิด นั่นละ มา ยังไม่พอ ขอสี่เที่ยว สี่ สาม สอง โอเคเอาละท่าต่อไป พร้อมนะครับเริ่มเลยครับมา เก้านะครับเก้านะครับ เก้าใช่ นะครับสี่ครั้งสลับกระโดดนะครับสองครั้งอ้าวมาใหม่เก้าดีครับ ของ beginner นะครับ ให้ใช้ก้าวธรรมดาก้าวสั้นๆนะครับ แล้วก็ใช้แตะเอาดีครับระดับกลางก้าวยาวขึ้นนะครับไล่สลับนะครับไล่สลับนะครับ ดีแล้วก็โดดสองครั้งนะครับ advance นะครับมีโดดทรงนะครับ โดดทรงนะใช่นะครับหลังจากนั้นกระโดดเหมือนกันใช่มาฮึบ ฮึบอ้าวมาเก้า ครับ เก้าครับ เก้ากลับ เก้ากลับมาโดดมาโดดมาเก้ากลับ เก้ากลับเก้ากลับเก้ากลับ โดดมาเที่ยวเดียวเก้ากลับ เก้ากลับ เก้ากลับ เก้ากลับโดดมา โอเค ท่าต่อไปเลยเริ่มมา ใช่ ดีครับเท้า Beginner ก้าวแค่นิดเดียวนะครับลงน้ำหนักรอระดับกลางเคลื่อนที่ให้มากขึ้นหน่อย Advance ให้มากขึ้น ย่อให้มากขึ้น ดีครับ take มา ใช่ พอได้แล้วจะเริ่มเร็วขึ้นนิดนึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสลับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสลับ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสลับขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสลับดีขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสลับดีย่อหน่อยย่อหน่อย ดีครับมา นั่นละใช่ย่อขานิดนึงมา อีกนิดเดียวมา ใกล้แล้วมา สี่เที่ยวสี่ สาม สองโอเคเอาละท่าต่อไปครับเตรียมพร้อมนะครับเริ่มมา ขึ้น ใช่เลยนั่นละ ขึ้นทรงหน่อย beginner นะครับขึ้นนิดเดียวระดับกลางเขย่งทรง advance เต็มที่อ่านั่นละมานะครับเน้นเตะขึ้น เตะพร้อมส่งแรงเตะพร้อมส่งแรงดีครับ ขึ้นมาหน่อย แขนแกว่งประคอง ขึ้นมา มา ใช่ สองครั้ง ครั้งเดียว โอเคครับ เปลี่ยนข้างนะครับเหมือนเดิม พร้อมเริ่ม มา มา ใช่ ดี มือประคอง เท้าขึ้นเขย่งทรงกระโดดทรงเหยียดทรงนั่นละมาเลย ว้าว ขึ้นหน่อย ขึ้นอีกนิด มา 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 ใช่สองเที่ยว เที่ยวเดียว เอาละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ burn